วัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีอีสานนะครับ โอ้ ยายกับหลานมาใส่เบ็ดเด้อพุ้นครับยายนะครับผม เออ นะครับ นี่เบ็ดนะครับ นี่พาหลานมาใส่เบ็ดครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่หลังหนึ่งเพิ่นใส่แล้วนะครับ อันนี้คือหลังหนึ่ง
มาตอดเบ็ดแล้วบอกถ่ายเอา
เออย่างย่างนะครับ นี่ เบิ่งครับ นี่เบ็ดเพิ่นสิเสียบขี้กระเดือนให้เบิ่งนี่ เอานะครับ ยายมืออาชีพเด้อครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ ของแท้เด้อครับนี่ เอา
เบ็ดนะครับ เฮ็ดไปบักหลายเด้นี่เบ็ด
ฮะ ได้อยู่บ่คู่เทื่อ
บ่ได้ใส่นี่ กำลังสิมานี่
โอ้ กำลังสิมา โอ้ มานำเด็กน้อยนี่ หลานเพิ่นมา นี่ครับ หลานเพิ่นมาใส่เบ็ดนะครับ เลิกเรียนนะครับ ยายมาเห็นก็เลย
มื้อนั้นก็ใส่ได้ละมื้อนั้น
ฮะ
ปลาเข็งตัวใหญ่หนึ่ง
ปลาเข็งบ่
อือ
บ่ ไผละใส่ให้
สองโต
บั
ดนี้โตมันสองโตมันหลุดบัดนี้
บ่ โอ้ ไผละพาเสียบขี้กระเดือนนี่ เสียบแบบนี้บ่ โอ้ สุดยอด โอ้ นะครับ เอ้า เบิ่งพี่น้อง เอ้า หาทำเลจังไหนล่ะ หาทำเลเห็นไหม
บัดนี้เสียบไว้แล้วนี่
ได้ล่ะ มองนี่บ่ เออ มองเป็นแปลนนี่ล่ะ เอ้า นะครับ เบิ่ง เห็นได้ เอา ระวังตกน้ำเด้อ
บ่ตกดอก มันบ่เลิก
ฮะ
บ่เลิก
บ่เลิกบ่ โอ้ บ่เลิก เพิ่นว่าได้นี่ เอ้า เบิ่งพี่น้อง
บ่ มันเป็นปลาเขา
โอ้ นี่เด้อ เบิ่งเด้อครับ มืออาชีพเด้อนี่ วิถีอีสานครับ โอ้ ซ้ำนี่
ก็ไม่วิเศษ
นะครับ
ใส่ไว้บนนั้น อีกบตีเพิ่นยาม
บ่ได้ยังล่ะ
เฮ้ย ข่อยยาม เป็นผู้เจ้าเป็นผู้ใส่เพิ่นมา
บ่
เอ้า บ่
<laughs> เออ อ้าว พี่น้อง พาเบิ่งนะครับ
ไปปะนี้เนี่ย
พอแล้วบ่
ไม่แซ่สมติเพิ่น
โอ้ นะครับ อ้าว ได้คุน้อยครับอันนี้ ไปบัดนี้ให้มันหมานเด้อ มื้ออื่นเด้อ นี่เบิ่งพี่น้องนี่ ฝีมือยายเด้อนี่ครับ นะครับ อ้าว พาเบิ่งนะครับ ผู้เฒ่าก็หากินเก่งแฮงครับ อ้าว นะครับ เมือแล้วว่าซั่น ได้หลายหลายอันครับ
ใส่ปุ๋ย
สวัสดีครับ